มีใครไปจกปูนเจอพ่อพี่เขาบ้างไหม
ไม่ยอม ขอดูรูป
มาพูดแล้ว
ขอดูรูป
ขอรูปเขาเลย
เทนเนี่ยครับติดเทนครับ
เอ
พี่แบ็ควันนั้นเขาก็ไม่ได้มีการเข้ามาบอกใช่ป่ะว่าเป็นลูก
พี่เหรอ
ใช่
ดูรูปดูรูปดูรูป
เออเป็นพี่นี่
น่าจะพี่อ่ะ
เพราะว่าพี่ก็วิ่งขับตามปกติอะ
แต่ยืนรอเลยนะครับ
อะไรนะ
ได้มาคุยหรือเปล่าครับได้มาคุยหรือเปล่า
ไม่มีใครมาคุย
ตำรวจมันเข้ามาพอดี
มากันสี่คนรับครบแล้วใช่ไหม
ครับว่าไงครับ
โอ้
คือตอนนั้นที่ผมจกปูนอ่ะแล้วแก๊งคุณมาตัดลูปผมอ่ะ
ที่ไหนอะ
แก๊งคุณรู้ไหมไอ้หมองพูดดิ
ทั้งเล้าหมูแล้วก็กองทรายครับ3 รอบ
มีภาพอะไรหลักฐานหรือว่ามีการได้เข้าไปคุยไหมคะว่าเกิดการตัดลูปกันเกิดขึ้นนะคะ
ภาพมีนี่มอง
หลักฐานมีครับหลักฐานมี
พี่วดติดเทน
แล้วมีการได้พูดคุยกันหรือเปล่า
ก็นี่ครับมาคุยนี่ครับ
อันนี้คือถามว่าตอนที่ตัดลูปตอนนั้นนะครับได้คุยหรือเปล่า
ลองพูดเลย
มารูปไหนครับคือตอนแรกอ่ะผมว่ามันเขายืนรอลูปเลยครับผมว่าเขาน่าจดลูปไปแล้วอ่ะรู้จักปะรู้หยอง
ไม่แต่ถ้า
ได้จดไว้ครับ
อ๋อถ้าจดไว้ก็แสดงว่าเป็นลูปของทางนี้หรือเปล่าครับ
คือผมจกก่อนหน้านะครับแล้วทีเนี้ยเหมือนเขายืนรอครับยืนรอเลยอ่ะ
อ๋อแล้วตอนนั้นที่เห็นเขายืนรอได้แบบไม่ได้ไปถามไม่ได้ไปบอกใช่ไหมว่า
ตำรวจมาพอดีครับ
แล้วคนจกนี่คือใครครับ
ไม่รู้ครับคนในแก๊งคนอ่ะใส่ชุดแก๊งคนอ่ะ
ขออนุญาตนะครับแล้วหลังจากวันนั้นถ้าจำได้ว่าเป็นคนที่ตัดลูปทำไมไม่มาขอปูนตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
นี่ไงผมมาขอนี่ไง
คืออย่างนี้ผมจะพูดให้ฟังนะคือรอบแรกผมก็เจอผมก็ไม่ได้อะไรคิดว่าแบบอาจจะเวลาตรงกันแต่พอมันเกิด 2-3 รอบอะมันต้องทำจนขนาดเราต้อง save รูปอะเข้าใจปะคือตอนแรกอะผมก็ไม่อะไรหรอกแต่มันเยอะเกินอะเยอะเกินต้องจนต้อง save รูปอะทั้งที่ผมไม่อะไรนะเรื่องเนี้ยจนต้องมาคุยวันนี้แหละครับ
มีใครไปจกปูนเจอพ่อ
ไม่ยอม
พี่เขาบ้าง
ขอดูรูป
มาพูดแล้ว
ขอดูรูป
ขอรูปเขาเลย
ติดเทนเนี่ยครับติดเทนครับ
เอ
พี่แบ็ควันนั้นเขาก็ไม่ได้มีการเข้ามาบอกใช่ป่ะว่าเป็นลูก
พี่เหรอ
ใช่
ดูรูปดูรูปดูรูป
เออเป็นพี่นี่
น่าจะพี่อ่ะ
เพราะว่าพี่ก็วิ่งขับตามปกติอ่ะ
แต่ยืนรอเลยนะครับ
ได้
อะไรนะ
ได้มาคุยหรือเปล่าครับ ได้มาคุยหรือเปล่า
ก็บอก
ไม่มีใครมาคุย
ตำรวจมันเข้ามาพอดี
ไม่อันนี้คือ
เพราะว่า มันก็มา
มันก็เป็นการที่แบบว่าอาจจะมาเจอรอบแรกแล้วก็จดไปพอเขาได้ในรอบแรกเขาไม่มีการเข้ามาพูดคุยว่าเป็นลูกของพวคุณนะคะ
ปกติแล้ว อะการที่เราจกปูนนะคะ
มานี่
คือ
รอบแรกมันจบไปอ่ะรอบแรกปุ๊บใช่ไหม
ปกติแล้วนะ
อันนี้หนูรบกวนขอให้หนูพูดจบกันได้ไหมคะ
ดันว้าว
คือหนูจะบอกว่าการที่จบ
งงไปหมดแล้วฉันงงมาก
รอบแรก เกิดขึ้นหลาย ๆ รอบคือจุดเดิมที่เดิมใช่ไหมรอบแรกอ่ะไม่ได้มีการเข้ามาพูดคุยว่านั่นเป็นลูปของคุณ มันก็อาจจะทำให้เราอ่ะไม่ได้รู้ว่าตรงนั้นของคุณมันก็ไม่แปลกที่จะไปจกต่อรอบสองเพราะว่าเราจดลูปรอบแรกไปแล้วอะครับ
อ่ะพูดเสร็จหรือยังคะฟัง
ไอ้พูดเสร็จหรือยังคะ
เออโดยปกติคนจกปูนนะคะเขาขับรถไปก็ดูเช็คกล้อง
ทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ
แต่เนี่ยยืนรอ
พี่ดูดิพวก
ยืนรอทั้งที่เราก็จดไว้ตั้งแต่แรก
นั่นอะไร
แล้วทำไมถึงไม่เข้ามาบอก
ธรรมชาติธรรมชาติคนนี้คือเขายืนรอไหมอะคะ
ว่าของ คุณ
แป๊บนึงนะผมแทรกแป๊บนึง
บาง ทีหนูเวลาหนูไปจกปูนหนูก็ยืนรอนะ
ครับ
แป๊บนึง
MooYhong MooYhong ขอพูดแป๊บนึงได้ไหมตอนนี้ MooYhong เข้าใจผิดว่าตอนแรกฝั่ง
โอเค
MooYhong เอาไปก่อนรอบแรกใช่ไหมถูกไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะ MooYhong ฝั่งเนี้ยหม่องจกก่อนแล้วทีเนี้ยรอบสองอะหม่องมา
ไม่ หมูหยองเข้าใจอยู่
โอเคแต่เมื่อกี้เห็นเหมือน MooYhong พูดว่ามันเห็น MooYhong
ผมทำอะไรผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้พูดอะไรเลย
จกก่อนไงแล้วรอบต่อไป
ขับเฉยๆชอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ MooYhong หมายถึงว่า
เดี๋ยวก็มี story
ตอนแรกอะที่จกที่แบบเห็นเขาจกอะที่เห็นเขายืนจกอะมันเหมือนแบบไม่ได้เข้ามาบอกว่าเออเนี่ยอันเนี้ยจดไว้นะอะไรเงี้ยแล้วก็พอเขาไม่รู้ว่ามันคือกองที่จดไว้อะมันก็คือกองที่มันว่างแล้วเขาก็ต้องจดเวลาถูกไหม
ก็เข้าใจอย่างที่หม่องพูดนะครับ ว่าตำรวจมันมาก่อนอย่างนี้ครับแต่ในเมื่อมันเห็นภาพชัดเจนครับ ผมว่าหลังจากนั้นนะก็คือมาถามวันนั้นเลยก็ได้นะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะ
อ่า ครั้งแรกผ่านไปอาเธอร์เล่าดิครั้งที่สอง
คือ
เดี๋ยวครั้งสองครั้งสามเก็บแต้มนะนี่
ผมอะ มาตั้งแต่แบบลูปแรกอะอยู่กองทรายอะกับพี่จ่อย ผมก็มาตลอด ผมไม่โดนเกมเลยนะ ผมจกปูนอะแล้วคือผมงงว่าทำไมถึงแบบมายืนรอกองปูนผมได้แบบรู้ได้ไงอะแล้วก็ยืนรออะนาทีนึงอะตัดหน้าผมไปเลยอะคือผมเข้ามาปุ๊บกำลังจะเข้าไปจกอะเห็นพวกคุณยืนรอแล้วอะผมแบบฮะทั้งที่ผมตามลูปตลอดอะ
รูปกองซ้ายนี่ใครเป็นคนจกคะ
ผมจำไม่ได้หรอกครับคนแก๊งคุณอะ
ไม่ ไม่มีใช่ไหม
ผมจะไปจำได้ไงอะแต่มัน
ไม่มีภาพใช่ไหมคะ
ไม่มีภาพผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่ใช่ตำรวจครับที่มาขอหลักฐาน ผม
เข้าใจครับแต่
ยืดเยื้อมาขอแล้วฟังขอฟังผมก่อนได้ปะ
ไม่แต่คือ
ได้ครับอ่ะยองฟังเขาก่อน
พวกหนูก็ โอเค
ตอนนี้แต่ละคนคือหายใจ
แม่ที่เขาจบ
ฉันไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรฉันนั้นละฉันไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งนั้นล่ะ
ข้อหมูไหมป้าเจหลีข้อหมู
ถ้าจบตรงนี้3,000ถุง
โอ้โห3,000ถุงกูไม่ให้มึงหรอกไอ้เหี้ย
ไม่จ่ายตรงนี้ก็ไปคุยสภา
นี่ก็ไปคุยสภาเถอะครับลูกพี่ใครจะไม่ให้คุณได้แต่มันถุง จกทั้งเดือนยังไม่ถึงเลยนี่
ไม่มีหลักฐานว่าเราเป็นคนทำ
จะจ่ายไม่จ่ายผมถามสอง
นั่นไม่จ่ายหรอก
ทำไมเราต้องจ่ายในเมื่อเราไม่ได้ทำอะคะ
แทงดิ
ไม่ต้องสวนให้เขาแทงไปไม่ต้อง
ปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อย
ไปปล่อยไปปล่อยไป
ให้ผมหน่อยครับ
แทงผมนะครับไอ้เหี้ยเตี๋ย
ไม่ต้องอันนี้ปล่อยไปเถอะปล่อยไปให้ไหนไป
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณพ่อมึงอ่ะมึงขอบคุณมันน้ำเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอุ่นไอ้เหี้ย
ไปใส่สุดยาวดิ
มึงคุยเหี้ยอะไรมึงไอ้งุ่นโอ้ห่วย อย่างคนปั่นอ่ะ
เรียกเคสแล้วเรียกเคสแล้ว
ก็ได้
พี่ให้เรียกเคสไหมหรือว่าพี่ยังไม่ได้เรียก
กดแล้วกดแล้ว
กดเลยพี่
ไม่คุยดิเฮ้ยทำไมต้องมาคุยอ่ะ
กดเลยนะ
โอเค
ไอ้เหี้ยงุ่น ไม่คุยด้วยทีหลังไม่เอาด้วยไม่คุยด้วย
แล้วไม่ย่ออะไรไปลูก ลูกงงไปหมดแล้ว
ครับพี่ผมงงไปหมดแล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้น
อยากดูสภาตัด
ไม่น่าคุยครับอย่าไปคุย
ก็ไม่มี
เดี๋ยวทำไมโอติมีวอลอ่ะ
นั่นสิ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
โอเตมีวอ
วันนั้นแม่ก็
ว่าไปแล้ว
เอ้ยวอเจ็ดของจริง
ไอ้เหี้ย
มึงไปจิกวอใครมาโอติ
หยองถ้าสมมติว่าชุบหยองแล้วก็เซ็ตของก่อนดีปะ
ชุบดิ
ไม่พี่ไม่ต้องหรอกเราไม่เล่นอยู่แล้ว
อย่าไปพูดเลย
ก็ต้องเซ็ตของเราปะ
หนูเรียกเคสไปแล้วหนูเรียกเคสไปแล้ว
พี่ไม่เอาไม่ต้องพูดพี่ พูดทำไมอ่ะ
งงนะเนี่ยเอาจริงๆ
ไม่ให้พี่หยองคนเดียว
ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเงียบๆไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่สภา
โอ้ยเฮียคนตายจะพูดทำเฮียอะไรเล่น story เป็นไม่นี่
คุยกันแบบมีเหตุมีผลนะครับ
อย่าลืมนะผมบอกแล้วนะถ้าอยากให้เขาพูดให้เขาพูดได้จบไปก่อน
โอ้จะพูดทำไม
ไม่แต่เมื่อกี้มันแทรกหนูเลย
เข้าใจ
แล้วจะพูดทำไมล่ะพวกเธอโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ไปแรกเนาะ ต้องเคลียร์เอ๊ะมันไม่มี
ยังไม่ได้ตีเลยครับ
ผมยืนเฉยๆครับคุณตำรวจ
ยืนเฉยๆครับยังไม่ตีเลยครับ
พี่มันเป็นเปิด พี่ตะโบมันเป็น
โอ้
อุ้มมาชุบได้ครับไม่ได้ไหมครับหมออุ้มหมดเลย
ตำรวจอย่างเยอะกว่าแก๊งเราอีกอะดูเยอะมาก
พูดกันทำไม ตอนกูตายเธอไม่ต้องพูดมี story อ่ะโอ้
ให้พาไปให้หมอพาไปเลยครับหมอพาไปโรงพยาบาลเลย
เลยไหมครับหรือว่าไง
ไปโรงพยาบาล หมอพาไปโรงพยาบาลได้เลย
ไม่มีครับ
แล้วทำไมขึ้นรถไม่ได้วะ
เอ้ยวันนี้วันอะไรวะสาวก็งอนแกงก็โดนแทงแม่ง
ไม่ดีเลยอ่ะไม่ได้สวย
ฉันงอมว่ะพี่
เมื่อกี้น่าจะดึงจากมือผมไป
เบิกรถแรงไหม
เบิกไม่เอารถโลไปรับคนเยอะๆดิคน
งั้นเอา200 โลไปเลยกัน
เออเอารถอะไรที่รับไปได้เยอะ
เด้งเด้งเด้งหน่อยครับเด้งเด้งเด้ง